วันที่ 20 มกราคมนำเช็คเลขที่ 233102 ธนาคารกรุงเทพ ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนะคะ รายการนี้เป็นการนำฝากเช็คเข้าธนาคาร บันทึกที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคาร เข้าไปที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารนะคะ คลิกบันทึก ดับเบิลคลิกเลือกบันทึกใบนำฝากเช็คเข้าธนาคารนะคะ ตรงสมุดเงินฝากธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter คลิกเลือกเล่มสมุดให้ถูกนะคะ อันนี้เป็นการนำฝากเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ ก็คลิกเลือกสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ขึ้นมานะคะ แล้วคลิกปุ่มโอเค คลิกปุ่ม F3 เพิ่มนะคะ ใส่วันที่นะคะ 20/0166 เลขที่ใบนำฝากนะคะ 001 นะคะ หมายเหตุนำฝากเช็ค เข้าบัญชีออมทรัพย์นะคะ จากนั้นนะคะ คลิกด้านล่างนะคะ ตรงช่องเลขที่เช็คนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกเช็คนะคะที่จะนำฝากนะคะ ก็คือเช็คเลขที่ 233102 นะคะ Enter เลือกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกปุ่ม F10 Save โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่ง จากนั้น ESC นะคะ กลับไปที่หน้าเมนูหลัก